ความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยกันบ้างนะครับตอนนี้ขบวนการหาเสียงก็ยังคงนำโดยหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกของพรรคนั่นก็คือคุณเศรษฐาทวีสินเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ได้ไปคนเดียวไปกับแกนนำพรรคหลายคนไม่ว่าจะเป็นมาดามแจ๋นนะครับคุณพวงเพชรชุลละเอียดรวมไปถึงผู้สมัครหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นทางคุณพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศคุณพงศกรรัตนเรืองวัฒนารวมไปถึงคนนี้คุณอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่สิบสามลาดพร้าวเนี่ยนะครับทางคุณเศรษฐาเองนี่ขับรถส่วนตัวมาด้วยนะเป็นรถเฟียสห้าร้อยเป็นรถระบบไฟฟ้ามาจากบ้านด้วยนะครับโดยมาจุดแรกตรงนี้ก่อนห้างสรรพสินค้าติดกับเลียบด่วนรามอินทรานะครับบรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปอย่างคึกคักนะเจอทั้งคนที่มาจับจ่ายใช้สอยพ่อค้าแม่ค้านักท่องเที่ยวมาขอถ่ายรูปจนถึงขั้นว่าต้องต่อแถวอ่ะต่อคิวอ่ะเพื่อถ่ายรูปกันแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วหลายคนก็พูดกับคุณเศรษฐานะบอกเรียกท่านนายกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ไม่ได้เรียกแคนดิเดตนายกไม่ได้เรียกอะไรแล้วนะเรียกท่านนายกเลยนะขอถ่ายรูปกับว่าที่นายกหน่อยเลือกเพื่อไทยแน่นอนรอเลือกมานานแล้วเนี่ยนะแล้วทีนี้ห้างเนี้ยเขาเป็นห้างที่อนุญาตให้นำน้องหมาน้องแมวอ่ะมาที่ห้างได้นะคุณเศรษฐาก็บอกปัจจุบันเนี่ยที่อยู่อาศัยในกรุงเทพคับแคบที่เลี้ยงสัตว์มีน้อยถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะทำพื้นที่สาธารณะที่เป็นมิตรสำหรับสัตว์เลี้ยงมากยิ่งขึ้นจะได้เอาสัตว์เลี้ยงออกมานอกบ้านได้แล้วคุณเศรษฐาเนี่ยก็บอกนะว่าถึงแม้กระแสพรรคก้าวไกลจะตีตื้นขึ้นมาดูจากโพลที่เราเล่าไปเนี่ยแต่เพื่อไทยก็ยังเดินหน้าครับสื่อสารนโยบายโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพนโยบายเงินดิจิทัล
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนโยบายสมัครใจเข้ารับราชการทหารด้วยนโยบายแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะครับทีนี้จุดต่อไป ที่ตลาดหน้าการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่าตรงสนามกีฬาหัวหมากคุณเศรษฐาเองก็ไปขอคะแนนเสียงนะครับจากประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยที่บริเวณตลาดนะครับก็มีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมามอบดอกไม้ให้นะและใช้เวลาลงพื้นที่ประมาณเกือบชั่วโมงเหมือนกันคือมีอย่างนี้ฮะผู้สื่อข่าวรายงานบอก บางรายเนี่ยกำลังทำเล็บอยู่เลยนะ
โอ้โฮ
ทำเล็บอยู่นะ
ค่ะ
เรียกคุณเศรษฐาขอมาเซลฟี่
ระหว่างทำเล็บอะนะ
ระหว่างทำเล็บเห็นคุณเศรษฐาไม่ได้เรียกมาหน่อย
โอ้ ค่ะ
บอกขอเซลฟี่หน่อยนะฮะและหลายคนที่มาถ่ายรูปด้วยเนี่ยต้องเขย่งนิดนึงบอกว่าตัวจริงสูงมาก
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะส่วนสูงคุณเศรษฐานี่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเซนน่ะแล้วก็บอกเห็นแต่ในทีวีวันนี้เจอตัวจริงเนี่ยนะฮะทีนี้คุณเศรษฐาก็ยังพาผู้สมัครเดินข้ามสะพานไปอีกฟากของถนนขอคะแนนกับประชาชนบริเวณซอยรามคำแหงห้าสิบเก้าถึงหน้าซอยรามคำแหงหกสิบสามด้วยนะครับ
นี่นะคะ นอกจากลงพื้นที่หาเสียงและแน่นอนเจอสื่อมวลชนก็ไม่วายต้องคุยประเด็นร้อนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะคะ นักข่าวเมื่อวานนี้ถามคุณเศรษฐาด้วยว่าก่อนหน้านี้เหมือนทางด้านของบิ๊กตู่ออกมาสัมภาษณ์ประมาณว่านโยบายนี้ควรจะแจกเงินเฉพาะกลุ่มกลุ่มที่เดือดร้อนจริงๆคุณเศรษฐาว่ายังไงปรากฏว่าเจ้าตัวเมื่อวานนี้บอกเลยว่าท่านคิดว่าตลอดเวลาที่อยู่มาแปดปีก็หมายถึงบิ๊กตู่นะคะประชาชนทุกกลุ่มไม่ได้เดือดร้อนไปทั่วหัวระแหงหรอกครับท่านกลับไปดูใหม่แล้วคุณเศรษฐาบอกเลยบอกว่าอยากให้พยายามได้ยินเสียงที่ไม่ได้ไม่ได้อยากได้ยินบ้างแล้วจะเข้าใจถึงความทุกข์ยากของประชาชนค่ะ
ครับ
นโยบายเราชัดเจนนะครับแล้วเรามั่นใจว่านโยบายเราครอบคลุมทั่วถึงแต่เพราะเพราะว่านโยบายเราเนี่ยมีหลากหลายเหลือเกินทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้เวลากันอีกพอสมควรเหมือนกันนะครับยังมีเวลาอีกเกือบเกือบสามสิบวันเพราะฉะนั้นผมว่าผู้ผู้สมัครทุกคนทุกเขต แล้วก็แคนดิเดตนายกนะครับ เราพร้อมที่จะลงพื้นที่ชี้แจงต่อไปครับท่านคิดว่าตลอดเวลาที่ท่านอยู่มาแปดปีเนี่ย ประชาชนทุกกลุ่มไม่ได้เดือดร้อนไปทั่วระหองระแหงเลยครับ นะครับเพราะว่ากลับไปดูหน่อย พยายามได้ยินเสียงที่ไม่อยากได้ยินบ้าง แล้วก็จะแล้วท่านเองก็จะเข้าใจถ่องแท้ถึงความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนนะครับนโยบายของพรรคเพื่อไทยเราครอบคลุมทุกๆกลุ่มทุกๆเหล่านะครับทุกๆคนนะครับเพราะว่าเรามั่นใจว่าเราคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนครับ
นี่นะคะเมื่อวานนี้นักข่าวยังแอบถามถึงโพลความนิยมบอกว่าตอนนี้ก้าวไกลก็เริ่มตีตื้นขึ้นมานะใกล้ๆกับเพื่อไทยแล้วเนี่ยควรประกาศความชัดเจนเรื่องขั้วตรงข้ามหรือเปล่าเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจได้เนี่ยนะคะคุณเศรษฐาบอกว่าฝั่งตรงข้ามของเพื่อไทยคือความยากจนความไม่เท่าเทียมความไม่เสมอภาคของสังคมเพราะฉะนั้นเดินหน้าเพื่อได้คะแนนเสียงสูงที่สุดแล้วหลังจากนี้ค่อยว่ากันว่าจะจับมือกับใครหรือไม่จับมือกับใครแล้วก็มั่นใจในความนิยมของเพื่อไทยหลังจากนี้ก็บอกกับทุกคนให้ลงพื้นที่ให้เยอะสื่อสารนโยบายแล้วก็ตอบข้อสงสัยที่อาจจะไม่ชัดเจน